สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว Discharge Check Valve นะครับสำหรับปั๊มเคมีตัวเขียวนะครับ Discharge Check Valve จะอยู่ด้านบนนะครับ เป็น Check Valve ด้านจ่ายนะครับ ถ้าวาล์วด้านจ่ายชำรุดนะครับ มันติดมันชำรุดนะมีปัญหาการสูบสูบจ่าย นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเฉพาะตัวด้านบนเนี้ยตัวด้านล่าง ซึ่งเราเรียกว่า suction check valve เนี่ยเราไม่ต้องการเปลี่ยนเราก็ซื้อเฉพาะตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เรียกว่า discharge check valve นะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับก็นะครับ เวลาเปลี่ยนใส่เข้าไปเนี่ย ให้มองเห็นโอริงนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย ทั้งสองตัวทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่แบบนี้เราเรียกว่า discharge นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถกลับด้านได้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปก็คลายตัวนี้ออกแล้วก็หมุนสวมเข้าไปเท่านั้นเองครับ